สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Praew Teerasopon นะคะ วันนี้จะมานำเสนอข่าวไทยชาติเอเชียร่วม RCEP จีนชี้ชัยชนะการค้าเสรีค่ะ สิบ ชาติสมาชิกอาเซียนร่วมด้วย ญี่ปุ่น จีน เกาหลีใต้ รวมทั้งนิวซีแลนด์และออสเตรเลียนะคะ ได้มีการลงนามข้อตกลง RCEP ภายหลังจากที่มีการเจรจาหรือ นานกว่า แปด ปีนะคะ ซึ่งสำเร็จในการร่วมลงนามในครั้งนี้จะทำให้ RCEP กลายเป็นเขตภูมิภาค การค้าเสรีที่ใหญ่ที่สุดในโลก และจะมีขนาดของ จี ดี พี รวมกันไม่ต่ำกว่า แปดร้อยสิบเจ็ด ล้านล้านบาทเลยทีเดียว ขณะที่ท่าทีของคุณจุรินทร์ ลักษณ์วิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ท่านก็ได้ฉายภาพให้เห็นนะคะว่าสิทธิประเทศไทยจะได้รับในการร่วมลงนามในครั้งนี้มีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ โดยภายหลังเสร็จสิ้นการประชุมสุดยอดความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาคหรือ RCEP ครั้งที่ สี่ ผ่านการประชุมทางไกล ซึ่งเวียดนามเป็นเจ้าภาพในการประชุมครั้งนี้ ถือเป็นการประกาศความสำเร็จครั้งประวัติศาสตร์ของการเจรจาความตกลง RCEP หลังเจรจากันมานานกว่า แปด ปี ซึ่งจะช่วยสนับสนุนให้ สิบห้า ชาติสมาชิก จีน ญี่ปุ่น เกาหลี ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ มีการเปิดเสรีการค้าและการลงทุนที่ครอบคลุมเป็นไปตามกฎกติกาของโลก ซึ่งจะทำให้เกิดการสร้างงานและสร้างรายได้ให้กับประชาชนตลอดจนเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างภูมิคุ้มกัน เพื่อรับมือกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า สำหรับประเทศไทยจะได้รับประโยชน์จากการลงนามครั้งนี้โดยสามารถที่จะเปิดตลาดการค้าการลงทุนในกลุ่มประเทศได้มากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะสินค้าเกษตรยางพารา แป้งมันสำปะหลัง สินค้าประมงรวมทั้งสินค้าในกลุ่มของอาหารผักผลไม้แปรรูป และสินค้าอุตสาหกรรม อุปกรณ์ไฟฟ้า เครื่องจักร ชิ้นส่วนยานยนต์ รวมทั้งหมวดบริการด้านสุขภาพ ภาพยนตร์แอนิเมชัน การสร้าง การก่อสร้าง เป็นต้น ประโยชน์ที่ประเทศไทยจะได้รับการลงนามความตกลง RCEP ก็คือ เราจะสามารถเปิดทั้งตลาดการค้าการลงทุนด้านในอีก สิบสี่ ประเทศ นอกจากในประเทศของเราเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มีความสำคัญของเรานะคะ และบริการของเรา ซึ่งสินค้าที่เราจะได้รับประโยชน์อย่างยิ่งก็คือ เปิดตลาดสินค้าเกษตรอื่นๆ รวมทั้งสินค้าประมงเป็นต้น ที่สำคัญอีกอันนึง นอกจากหมวดสินค้าเกษตรก็คือ อาหารไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้แปรรูป น้ำส้ม น้ำมะพร้าว รวมทั้งอาหารแปรรูปอื่นๆ หมวดสินค้าอุตสาหกรรม ประกอบด้วยอุปกรณ์ไฟฟ้า แล้วก็พลาสติก กระดาษ เค เคมีภัณฑ์ ชิ้นส่วนยานยนต์ เครื่องแต่งกาย รวมทั้งจักรยานยนต์ อีกหมวดหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าหมวดบริการ ซึ่งเราก็จะได้ประโยชน์จากหมวดการก่อสร้าง ธุรกิจด้านสุขภาพ ธุรกิจด้านภาพยนตร์บันเทิง แอนิเมชัน แล้วก็ภาคการค้าปลีก ซึ่งเราก็ถือว่าเราก็อยู่ในฐานะที่แข่งขันได้นะคะ ภาคเอกชนไทยรวมทั้งภาครัฐจะต้องเร่งรัดในการดำเนินการในที่จะต้องทำถัดไปต่อจากนี้ก็คือ การเตรียมตัวแล้วก็การปรับตัวค่ะ เพื่อให้เข้ากับข้อตกลงการค้าการลงทุนใหม่ที่ใหญ่ที่สุดในโลกคือ RCEP นะคะ รวมทั้งเร่งศึกษากฎระเบียบต่างๆที่เกี่ยวข้อง เพราะว่าหลังจากลงนามวันนี้แล้วเนี่ย แต่ละประเทศก็จะต้องนำไปให้สัตยาบันนะคะ ด้วยความตกลง RCEP เป็นเขตการค้าเสรีที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ใหญ่กว่า อี ยู และ NAFTA รวมทั้ง ซี พี ที พี พี โดยข้อมูลทางการค้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ความตกลง RCEP ครอบคลุมตลาดที่มีประชากรรวมกันราว สองพันสองร้อย ล้านคน หรือเกือบร้อยละ สามสิบ ของประชากรโลก มี จี ดี พี รวมกันประมาณ แปดร้อยสิบเจ็ด ล้านล้านบาท มีสัดส่วนร้อยละ สามสิบ ของ จี ดี พี โลก และมีมูลค่าการค้ารวมกันประมาณ สามร้อยยี่สิบหก ล้านล้านบาท โดยทางสมาชิก RCEP นะคะ ยังคงเปิดโอกาสให้อินเดียกลับเข้ามาร่วมความตกลงในฐานะที่เป็นสมาชิกดั้งเดิม และมีบทบาทสำคัญในการเจรจา RCEP นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ด้วย ซึ่งในการประชุมครั้งล่าสุดที่ประเทศไทย เมื่อปีที่แล้วอินเดียเนี่ยขอถอนตัว เพราะเกรงว่าภาคการเกษตรและการบริการจะได้รับผลกระทบจากสินค้าที่ทะลักเข้าไปในประเทศมากขึ้นนั่นเองค่ะ RCEP เป็นเขตการค้าเสรีที่มีเงื่อนไขผ่อนปรนมากกว่า ซี พี ที พี พี และข้อตกลงการค้าเสรีของบรรดาชาติตะวันตกมากไม่ได้ค่ะ มีการกำหนดเงื่อนไขการเปิดตลาดของประเทศสมาชิกและมาตรฐานในเรื่องของรายงานสิ่งแวดล้อม การคุ้มครองสิทธิบัตร มีความยืดหยุ่นเป็นอย่างมาก ขณะที่นายหลี่เค่อเฉียง นายกรัฐมนตรีของจีน เปิดเผยว่าความตกลง RCEP นี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ในกลุ่มความร่วมมือของเอเชียตะวันออก แต่ยังเป็นชัยชนะของระบบพหุภาคี และการค้าเสรีด้วย ซึ่งนายกรัฐมนตรีของจีนได้แสดงความเห็นดังกล่าวในขณะที่เข้าร่วมประชุมสุดยอด RCEP ในครั้งนี้นั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ